สวัสดีครับอยู่กับผมช่องน้องภักดี channel ครับ แกงปลากระป๋องครับมื้อนี้ นี่วัตถุดิบครับ ปลากระป๋อง ปลากระป๋องมีวุ้นเส้น กับปลากระป๋องใส่วุ้นเส้น ใส่เห็ดเข็มทองครับ มีเห็ดเข็มทอง มีมะเขืออ่อน ตะไคร้ใบมะกรูดต้นหอมครับ แล้วก็ผักอีตูครับ วัตถุดิบครับ เดี๋ยวเบิ่งวิธีแกงกันครับ เปิดแก๊สซะก่อน
น้องอยู่บ้านป้าแต่
น้ำก่อนครับ ตะไคร้ลงก่อนครับ เขือลงครับ ลงจะหน่อยครับ เห็ดลงครับ ปลากระป๋องลงครับบัดนี้ วุ้นเส้นลงครับบัดนี้ ใบมะกรูดลงครับ เมนูง่ายๆครับ แกงปลากระป๋องใส่เห็ดใส่วุ้นเส้นครับ ปรุงรสครับบัดนี้ กะทิเล็กน้อยครับ ผงนัวลงเล็กน้อย ขาดบ่ได้นะครับคือ ปลาร้าปลาแดก ถ้าเส้นสุกก่อนครับ เส้นสุกแล้วก็ผักอีตู่ลง เรียบร้อยแล้วครับ เส้นสุกแล้วก็ผักอีตู่ต้นหอมลงครับบัดนี้ เนี่ยเรียบร้อยแล้วครับ เมนูง่ายๆครับแกงปลากระป๋องใส่วุ้นเส้น กินด้วยกันนะครับ นี่ครับ ปิดแก๊ส นี่ครับเรียบร้อยแล้วครับ กินข้าวนำกันนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ แกงปลากระป๋องใส่วุ้นเส้นครับ